คนซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ส่งไปเป็นทูตของสหรัฐประจำสหประชาชาติคนใหม่เนี่ยปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงนะครับเปรียบเสมือนเป็นการปรับคณะรัฐมนตรีฉบับที่แบบรวดเร็วในแบบที่หาคนซึ่งไปแทนที่ผู้หญิงคนเดิม ซึ่งมีชื่อว่าอเลนสเตฟานิกหรืออลิสสเตฟานิกเนี่ยนะฮะซึ่งคนก็ยังมีคำถามอยู่ว่าตกลงแล้วทำไมสเตฟานิกเนี่ยไม่ได้รับการโหวตรับรองให้เป็นทูตของสหรัฐประจำสหประชาชาติเนี่ยตอนที่ทรัมป์ส่งชื่อเข้าไปเนี่ยก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่าคนอื่นเนี่ยสวเนี่ยยอมโหวตให้เป็นรัฐมนตรีทั้งนั้น แต่ว่าปรากฏว่าพอมีการส่งอลิสสเตฟานิกที่เข้าไปเป็นทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติเนี่ยปรากฏว่าสวไม่ยอมโหวตให้ทรัมป์ก็เลยต้องหาชื่อคนอื่นส่งเข้าไปในวุฒิสภาแทนนะครับที่วุฒิสภาจะยอมโหวตให้เป็นทูตของสหรัฐประจำ UN คือจนถึงทุกวันนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าทำไมสเตฟานิกไม่ได้เป็นนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าสวบางรายไม่ยอมโหวตให้ พอสวรีพับลิกันบางรายไม่ยอมโหวตให้สเตฟานิกได้เป็นเนี่ยทรัมป์ก็เลยต้องหาชื่อคนใหม่ไปเป็นทูตประจำ UN แล้วในที่สุดทรัมป์ก็เลยได้ชื่อคนนั้นและคนคนนั้นคือคนซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงนะฮะคราวนี้ Mike Waltz เนี่ยโดนย้ายไปเป็นทูตสหรัฐประจำ UN เนี่ยไม่ได้เป็นโปรโมชั่นนะฮะเป็นตำแหน่งซึ่งต่ำกว่าตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงเนี่ยใหญ่มากนะฮะในสหรัฐนะครับเป็นรองเพียงแค่ผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาตินะฮะแล้วก็เป็นรองเพียงแค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เพราะฉะนั้นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงในอดีตเนี่ยก็จะเป็น super big name อย่างเช่นคอนโดลิซาไรซ์อย่างเช่นดรเฮนรี่คิสซินเจอร์เพราะฉะนั้นการที่ Mike Waltz ถูกย้ายจากตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ไปอยู่ในตำแหน่งทูตสหรัฐประจำ UN ก็ถือว่าเป็น demotion นะฮะ demotion คือศัพท์ซึ่งมีความหมายตรงกันข้ามกับคำว่า promotion นะฮะสมมุติว่าคุณเป็นทูตสหรัฐประจำ UN อยู่แล้วคุณได้การยกระดับขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ หรือที่ปรึกษาด้านความมั่นคง อันนั้นจะเรียกว่าเป็น promotion แต่ว่าในรอบนี้ Mike Waltz เนี่ยโดน demote ลดตำแหน่งนะฮะ โดยที่ Waltz ก่อนหน้านี้มีเรื่องอื้อฉาว เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันซึ่งมีชื่อว่า Signal ในการจัดกลุ่มเป็น Signal Group แบ่งปันข้อมูลระหว่างทีมงานของประธานาธิบดีฝ่ายความมั่นคง แต่ดันไปเชิญนักข่าวที่มีชื่อเสียงที่พร้อมแฉอยู่เข้ามาร่วมในกลุ่มแชท Signal กลุ่มนั้น นักข่าวซึ่งได้รับการเชิญมาร่วมในกลุ่มแชท Signal กลุ่มนั้น ก็ดันอุตริไม่ยอมที่จะถีบตนเองออกจากกลุ่ม อยู่ในกลุ่มต่อแล้วก็เอาข้อมูลวงใน มาแฉ ในนิตยสารเกี่ยวกับการเมืองของตนเอง ซึ่งมีชื่อว่า The Atlantic นะฮะนักข่าวคนนั้นมีชื่อว่าเจฟฟรีย์โกเบิร์กซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่ง ประหลาดมากที่นักข่าวได้รับการเชิญเข้าไปในกลุ่มแชทแล้วเสร็จแล้วดันตอบรับคำเชิญ แล้วก็ดันไม่บอกคนที่เชิญเข้าไป ซึ่งเป็นระดับรัฐมนตรีว่าพี่เชิญผิดคน ที่ตลกที่สุดคือเรื่อง scandal อื้อฉาวในรอบนั้นเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนครึ่งที่แล้วได้เนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่ทรัมป์ต้องการเปลี่ยน Mike Waltz หรอกนะฮะผมคิดว่าทรัมป์ใช้งาน Mike Waltz ได้เพียงพอแล้วในประเด็นซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียแล้วก็ยูเครน แล้วก็ต้องการยิงนกด้วยกระสุนนัดเดียว แต่ว่าได้นก 2 ตัวก็คือแก้ไขปัญหาที่ยังไม่มีทูตสหรัฐประจำ UN แล้วก็จะได้ลดโฟกัสความมุ่งเน้นที่สื่อสารมวลชนให้ความสำคัญกับเรื่องอื้อฉาวในการทำกลุ่มแชท Signal ที่มีนักข่าวเจฟฟรีย์โกลเบิร์กได้รับการเชิญเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยต้องการลดแรงกดดันซึ่งอื้อฉาวพอสมควรในเรื่องนั้น โดยการที่ส่ง Mike Waltz ไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ จะได้ไม่โดนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง Signal Group Chat นะฮะก็เป็นว่ามีการปรับคณะรัฐมนตรีในสหรัฐ ซึ่งก็น่าตื่นเต้นในระดับหนึ่งนะฮะ เป็นการปรับคอรมอคือผมเกลียดคำว่าปรับคอรมอเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการปรับคอรมอมันเป็นการย้ายคน 1 คน 2 คนอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเวลาสื่อใช้คำนี้ คือถ้ามีการปรับหลายเก้าอี้ในแบบที่รัฐมนตรีหลายคนได้รับผลกระทบอันนั้นเขาเรียกว่าปรับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการย้ายคนคนหนึ่งไปอยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่งมันไม่ได้เรียกว่าปรับ งานนี้ถ้าพาดหัวข่าวก็คือเป็นการ demote Mike Waltz นะฮะไปเป็นทูตสหรัฐประจำ UN แต่ว่าคำถามก็ยังมีอยู่ว่าทำไมตอนแรกสวไม่ยอมโหวตให้สเตฟานิกนะฮะ อันนี้เป็นคำถามซึ่งในวอชิงตันยังมีกันอยู่ก็ไม่รู้ทำไม Mike Waltz เนี่ยเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนประชาชนของสหรัฐนะครับอยู่ในสภาล่างนะฮะเป็น Republican ตั้งแต่ในสมัยที่เคยรับใช้ชาติเป็นทหารในประเทศอัฟกานิสถาน แล้วก็ได้เหรียญเกียรติยศ Bronze Stars เคยรบในหน่วยรบพิเศษ แล้วก็เคยไปช่วยงานเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายกลาโหม ให้กับอดีตรองประธานาธิบดีดิกเชนีด้วย แต่ว่าในช่วงสมัยที่เป็นสสจากมลรัฐฟลอริดาในเขตที่ 6 เนี่ยไมค์วอลซ์เนี่ยได้ไปกระชับความสัมพันธ์ กลายมาเป็นเพื่อนคนหนึ่งของโดนัลด์ทรัมป์ที่โดนัลด์ทรัมป์ไว้วางใจ แล้วก็เป็นคนซึ่งทรัมป์ค่อนข้างชอบพอ แล้วก็โดยส่วนตัวนั้นไว้วางใจ ทรัมป์ก็เลยส่งมาเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ให้มีส่วนสำคัญในการเจรจากับรัสเซียด้วย เพราะฉะนั้นไมค์วอลซ์ก็ยังเป็นที่ไว้วางใจของโดนัลด์ทรัมป์อยู่ แต่ว่าบังเอิญหาคนที่จะไปนั่งในตำแหน่งทูตสหรัฐประจำ UN อยู่ก็เลยส่งไมค์วอลซ์ไปแทน คนซึ่งจะออกพร้อมกับไมค์วอลซ์ในรอบนี้เป็นอีกคนหนึ่งด้วย ซึ่งมีชื่อว่าอเล็กซ์วองอเล็กซ์วองเป็นคน Asian American นะฮะ ในการหลุดจากตำแหน่งในรอบนี้คือหลุดกับผู้บังคับบัญชานะฮะอเล็กซ์วองก็คือลูกน้องของไมค์วอลซ์แล้วก็อเล็กซ์วองก็คงจะย้ายไปทำงานตามตำแหน่งที่ไมค์วอลซ์ไปนะครับ เพราะว่าอยู่กับไมค์วอลซ์ไมค์วอลซ์อายุ 50 ปีนะฮะ แล้วก็เกิดที่ เมืองบอยทอนบีชมลรัฐฟลอริดา จบด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็จบโรงเรียนนายร้อยของสหรัฐนะครับ Virginia Military Institute หรือ VMI ซึ่งเป็นสถาบันซึ่งผลิตนายร้อยออกมาเก่งๆ มีคุณภาพเยอะแยะมากมาย ในไทยก็มีด้วยนะครับ ผู้ซึ่งไปจบโรงเรียนนายร้อย ซึ่งเป็น Virginia Military Institute เก่งๆ ก็หลายคนนะครับ VMI เนี่ยเป็นโรงเรียนนายร้อยชื่อดังซึ่งอยู่ที่ Virginia แล้วก็เป็นคู่แข่งแต่ว่ายังถือว่าเป็นรอง West Point อยู่นะครับ ในเชิงแบบ bragging rights จริง Mike Waltz เป็นทหารที่มีประวัติที่เต็มไปด้วยเกียรติยศนะฮะ น่าเสียดายไม่น่ามารับใช้ทรัมป์นะครับ แต่ว่าก็โอเคนะฮะ เคยรบในหน่วยรบพิเศษนะครับในอัฟกานิสถาน แล้วก็ปัจจุบันก็จะย้ายไปเป็นทูตสหรัฐประจำ UN นะครับ ซึ่งไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนักหนา แต่ว่าก็ high profile ต่อได้ หมายความว่าตำแหน่งทูตสหรัฐประจำ UN เนี่ยสามารถใช้ในการหาเสียงต่อได้ ถ้าเกิดจะลงสมัครรับเลือกตั้งต่อไปในอนาคต ซึ่งนิกกี้เฮลี่ก็ใช้ตำแหน่งนี้ในการยกระดับโปรไฟล์ของตนเอง นิกกี้เฮลี่ไม่ได้เป็นคนซึ่งมีความเชี่ยวชาญ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่อย่างใดนะครับ เป็นคนที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น เติบโตขึ้นมาแล้วก็กลายมาเป็นผู้ว่าการระดับมลรัฐ แต่ว่าพอเธอมาอยู่ UN ไปสักพักเนี่ย เธอก็ยกระดับโปรไฟล์ของเธอขึ้นมาให้เป็นคนระดับประเทศชาติอะไรเงี้ย เพื่อที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดี แต่ว่านิกกี้เฮลี่ในที่สุดก็พ่ายแพ้ต่อโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ยอมที่จะ endorse โดนัลด์ทรัมป์ให้เป็น candidate ของพรรค Republican นะครับ ก็ส่วนคนซึ่งจะมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงชั่วคราว ก็คือคนซึ่งยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอยู่ณเวลานี้และนั่นก็คือมาโกรูบิโอนะฮะผมคิดว่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือว่าไปไปมามาทรัมป์หาคนซึ่งตนเองไว้วางใจในวงในได้ไม่มาก คือพอส่ง Mike Waltz ไปเป็นทูตสหรัฐประจำ UN เนี่ยแล้วเสร็จแล้วยังไม่มีคนใหม่ซึ่งจะมาแทนที่ Mike Waltz แล้วต้องเอารูบิโอซึ่งนั่งอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศ มาเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงด้วย มันคล้ายๆกับยุคริชาร์ดนิกสันนิดหนึ่งซึ่งยุคริชาร์ดนิกสันเนี่ยไปมานิกสันก็ไว้ใจแค่เฮนรี่คิสซินเจอร์ก็ย้ายไปย้ายมาอยู่ในตำแหน่ง National Security Advisor ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คล้ายๆกับช่วงที่จอร์จ W. บุชเนี่ยไว้ใจแค่คอนโดลีซาไรซ์คนเดียวคอนโดลีซาไรซ์ก็นั่งรัฐมนตรีต่างประเทศนั่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงกระโดดไปกระโดดมานะฮะก็เลยมีประเด็นซึ่งผมคิดว่าถ้าจะวิเคราะห์เรื่องนี้ก็คือว่าไปไปมาคนวงในซึ่งทรัมป์ไว้วางใจในตำแหน่งสำคัญสำคัญระดับนี้ตำแหน่งเกรด A นะฮะของสหรัฐเนี่ยตำแหน่งเกรด A มีอยู่ 2 ตำแหน่ง รัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะแล้วก็ที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ที่เหลือเป็นเกรดรองลงมา เกรด A ในเชิงฐานะและเกียรติยศ ชั่วกัลปาวสานถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเอารูปแขวนไว้ได้เต็มบ้านได้เลยเนี่ยคือ National Security Advisor แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะ